แม่เกมนี้คือต้องการไม่ให้เชอรี่มองเห็น ดังนั้นเชอรี่ไม่ต้องมองเห็นโลกจะได้ถอดแว่นค่ะ โอ๊ย ลูกกูแต่ละคน
ตรงเลยตรงไวกว่านี้ไวกว่านี้ตีนู้นไปแล้วตีนู้นไปแล้ว
แล้ว
ซ้าย
ล้างหน่อยล้างหน่อยล้างหน่อย
เอาอ้ำอ้ำ
โอเค เดี๋ยวใครหมดใครหมดอันนี้ก่อนต้องหมดต้องหมดต้องหมดลูกก่อนต้องหมดลูกให้หมดต้องหมดลูกต้องหมดลูก
เปิดเพิ่มเปิดเพิ่ม
หมดลูกปุ๊บแล้วยกมือขึ้น
เปิดเพิ่มเปิดเพิ่ม
เออหมดลูกหมดลูกยังหมดลูกยัง
อาปากอาปาก อาปากโอเค
ทีมอะไรวะทีมดีด็อกทีมดีด็อกชนะ เย้คู่แรกดีด็อกชนะเพราะกินหมดเร็วกว่า
อย่าจับผิดนะ นะ อะไรดึง
หมดยังหมดยังหมดยัง
เก็บเร็วเก็บเร็วไวกว่านี้ไวกว่านี้ขึ้น
เร็วเร็วเร็วหยุดยัง เดี๋ยวปรากฏว่าบ้านเนี้ยกว่าจะได้กินนะ อย่างนานกว่าพี่หมอจะคำเจอพี่หมอใช้แบบนี้แล้วจะมาถึงปุ๊บ เดียวแทนเลย ไอ้บ้านนี้กินมาตั้งนานแล้วแต่พี่เจี๊ยบใช้วิทยายุทธกินเร็วกว่าฝั่งนี้ชนะไป
เอาอย่าไปจับให้ตรงสิ ไป ไปเลย มือค้ำมือค้ำที่มือ
ไปอีกไปอีก เออกินเข้าไปกินเข้าไปเร็ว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 เอา
อาปากอาปากอาปาก อาปากด้วยอาปากด้วยอาปากด้วย โอเค
ดีก็ดีนะคะตอนนี้ทีมบีชนะค่ะ
2 3
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนน้องแม่เป่าปี๊ก่อน
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ช่วยบล็อกหน่อยช่วยบล็อกหน่อย อาปากด้วยกินหมดยังอาปากด้วย อาปากอาปาก
หายได้แต่
แอบดีใจนะไม่ได้กิน
เรากินเองเลย
เดี๋ยว เอายังไม่กินเหรอเนี่ย
เอ็ม พี่หายได้แต้มเสียสู
เอางี้เหรอเอางี้ใช่ไหม เอางี้ได้ไหม
อันนี้ก็ลืมไม่ขึ้นนะ
กันหรอ
จับกล้วยดีๆนะกล้วยดีๆเดี๋ยวกล้วยกลางทางไม่ได้นะ
เก็บ ไม่ใช่ เกินยังเกินยังหมดยัง
อาปากด้วย พี่หอมชนะ
ชนะแล้ว ชนะยัง
สุดยอด
อีหอมได้แต้ม เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งขอกล้องสองมุม ขอ
อ้าว
มึงไปจับมือเขาอีกไหม
อุ้ย แม่จะแบบใหญ่
อีหอมได้แต้มอีหอมชนะอีหาย ไม่ต้องสูง
เกินแม่เกิน เกิน เกิน เกิน
อีหายได้แต้ม เดี๋ยวนะ
โอ้ยหัว
เกินเกิน
เกินกูบอกให้เกิน
เกิน เกินแม่เกินเกินยกมือยกมือ
เดี๋ยว ไม่หมด เอายัง
อาปาก
อีหายชนะเพราะอีหอมยังไม่หมดปาก พี่เจี๊ยบชนะ ตอนเมื่อกี้เรากระแทกเขาไปทางดุ้นเลยเราอะฮะยัดบักบักบัก บอกเลยถ้าพี่เจี๊ยบไม่ได้ลูกสองเนี่ยไม่ได้ชนะนะ
โอ้โห
พี่เจี๊ยบบอกแค่เนี้ยเจ็บเจ็บ เมื่อเทียบกับพี่ท็อปแล้ว
โอ้โห
กล้วยไข่กันเนี้ยจิบจิบ
นี่
หมุนหมุนหมุนเดี๋ยวเลย
ไม่เป่าเป่า
ลืม
เลย
ขอโทษ
เกิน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 
อ๋ออีกแล้ว นิดเดียว เกินไป
เป็นยังไงนะ โอเคโอเค
ข้าคือผู้คุมกฎ
โอเคโอเค
บอกเลยข้าคือผู้คุมกฎ
ซับมงซับมันไม่ต้องมีแล้วนะ
ไม่มีไม่มี
โอเค
เรื่องความโหดร้ายนี่ฉันชอบมาก แล้วก็บอกเลยเลยว่าที่นี่เนี่ยนะ ฉันคือผู้คุมกฎ เพราะฉันจะเปลี่ยนกฎรายนาที
หมุนนะคะหมุนนะ หนึ่งสองหมุน
ไอ้
เดี๋ยวยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดไม่หมดอ้าปากก่อนอ้าปาก เฮ้ยเดี๋ยว
ฮัลโหล
มาแล้วอ่ะ
พี่หอมได้แต่ไอ้ไม่ใช่ผู้ผิดไปประจันบานได้แต่ ไอ้เนี่ยแค่เดินคำเดียวหมดเลยนะ
แต่อันนี้เวียนหัวไงเมื่อกี้
เดี๋ยว
ไอ้จมูก
ไอ้เหี้ยยาวมาก
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
พี่มาได้ไงอ่ะ
อันนี้ยาวมากยาวมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เท่ากันเดี๋ยวก่อน มาเดี๋ยวเดี๋ยวอันเนี้ยต้องอันนี้ต้อง complain กรรมการมุกนะเพราะกรรมการมุกเป็นคนปล่อยกล้วย
เอาจริง
อาโมกอาโมคาทีทีหนึ่ง
กรรมการมุกไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่มีกันเลยอ่ะไม่มีคนกันเลย
เอาเรียกเพื่อนหน่อยเรียกเพื่อน
เร็วเร็วเร็ว
ยุมหัวด้วยนะ
ยังไง
แล้วยุมหัว
แล้ว
แปดประจันบานได้แต้ม
เออระวัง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  ไม่
บีบปากแซนดี้ทำไมก่อน เอาแล้วแล้วแล้ว ยังไงยังไง พี่มาชนะได้แต้มแปดประจันบานน่ะมีความสายปีเอ้ยมีความเสียเปรียบในเรื่องของ barrier เรามีเกราะป้องกัน เรามีเกราะป้องเรามีกำแพงเมืองจีนอยู่นะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวนะเตรียมตัว
เดี๋ยวตาเราดิ
อ่ะหมุน หมุนเร็วเลยหมุนเลยหมุนเลยหมุนเลย ออกไปไม่ถูกแล้วล่ะ
โป๊กโป๊กโป๊กกันเนี่ย
สุดยอด
บานได้แต้ม
สู้สู้สู้พี่มุกเคี้ยวเคี้ยวพี่มุกเคี้ยวเคี้ยว
เขียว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 
อ้าปากอ้าปาก หนึ่งสองสาม อ้า
แปดประจันบานชนะ เดี๋ยว
สุดยอดสุดยอด
แป๊บนึง
กลืนหมดเนี่ย
กฎข้อไหนที่บอกว่าให้ฝ่ายรับเอากล้วยจับเข้าปากตัวเอง
ฮะ
ประเดี๋ยวจับมัดมือเลย บ้านนี้ กูกินเอง
อ๋อ
ไม่ได้ลูก ทุกคนยืนไพ่หลังนะคะ
อ๋อ
เราจะอ้าปากรอรับเสมือนเป็นลูกนกที่รอรับเหยื่อจากแม่นกเท่านั้นนะคะ เราจะไม่หยิบกล้วยมา เดี๋ยวกูกินเองไม่ได้
หนึ่งสองสามสี่ ห้าเฮ้ยทำไมมันมีห้าห้ายัง
อ้าวคู่ต่อสู้กล้วยหัก
พี่หนุ่ยจับไว้ดีๆอย่าเพิ่งบีบ
เดี๋ยว
จับไว้ดีๆ
คู่ต่อสู้
ไม่ได้บีบมันชนใครสักคนหนึ่งอ่ะ
ไม่ใช่เมื่อกี้ถ้าเราไปรีดูจากภาพ เราจะเห็นกล้วยเข้าสู่ที่จักรแลเล็ก กล้วยเข้าไปที่ซอกจักรแลเล็ก เดชบุญเดชบุญที่กล้วยมันหลุดพื้นถ้ากล้วยไม่หัก ถ้ากล้วยไม่หัก สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ พีจะได้กินกล้วยเครื่องจักรแลเล็ก นะ เอาไปหมดเลย
ไปดูไปทาง เสียงดังด้วยไปข้างๆดิวีนัท
สี่
วีนัทไปข้างๆดิลูกมันเตี้ยกว่า
เดี๋ยว พี่หมอให้ยัง
มาแล้ว
ตรง ตายนะ นุ้ย
อย่าเชียร์อย่าเชียร์เฉพาะฝั่งลุก
เรียกดิเรียกดิ
พอแล้วอย่าไป พี่เมาได้แต้ม พี่เมาได้แต้ม ยังไม่ออกมา
ไหนวะ
พี่เมาได้แต้ม
มันใหญ่เหมือนกันนะ
รู้หรือยังว่า ทุกคนรู้หรือยังว่าทำไมแม่ถึงใช้กล้วยไข่แทนกล้วยเล็บมือนาง เพราะถ้าเป็นกล้วยเล็บมือนางมันเกี่ยว คือกล้วยไข่เนี่ยมันยังเข้าไม่ได้ถ้ากล้วยเล็บมือนางปุ๊บ
เรียบร้อยค่ะ
นะคะ
มาดิวมาดิวมาดิว
ปอนพี่อยู่นี่ เอาเปลือกมาด้วยอย่าเอาเปลือกไป หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
พี่กิ้งไม่ยกมือ
พี่กิ้งก่อนลืม
โอ้ สุดยอด สุดยอดเลย
กินเร็วมาก
ตกใจเลย
น่ากลัว
เดี๋ยวนะ บอกแล้วว่าการจับเขาเรียกว่าการจับสายเมื่อวานเนี้ยขนาดไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อชัยชนะ นะคะ
แม่กลืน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 แม่กลืน กลืน กลืน
คือเลยคือเลย โอ้โห สุดว่ะ สุดยอด โอ้โห เฮ้ย เก่งมาก
บอกอยู่แล้วว่างานเนี้ยเกมเนี้ย เป็นเกมที่มันถนัดที่สุด ถ้าอ้วกออกมาเอาแต้มคืนนะ อ้วกออกมาเอาแต้มคืนนะ
ขอให้ชนะนะครับ สุดยอดทำเพื่อทีม
ลอง
น้ำตาไหล
น้ำตาของผู้ชนะนะ
ไม่ใช่มันจะออกแล้วอ่ะ ไม่ใช่มันจะออก
เอาล่ะผู้ที่สอง
ขวาขวาขวานิดนึงขวานิดนึงขวา
อุ้ยอีแม่
ขวาขวาซ้าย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 ตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลย
แล้วเกินเกินไม่รู้ว่าใครบอกให้กูเกิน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 ไอ้เกิน
เดินไม่ได้เอาออกมาทาง
กูบอกให้เกิน เกินเกินเกินอะไรเกินเกินเกิน เดี๋ยว
ขี้เมาได้แต้มเฮ้ยใช่ขี้เมามาใช่ใช่ใช่
มาตรงมาเลยตรงมาเลยจ๋า
เกินเกินเกิน เกินเลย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 เกินแม่เกินเกินเลยเกินแม่เกินเกิน
พี่ยาน่ากลัวมาก เย็นแค่
เองไอ้อ่ะ เอาเกิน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  เกิน เกินเกินเกิน เกิน เกินอาปากยกมือยก
เดี๋ยวขยับ ซ้ายซ้ายเล็กซ้ายซ้ายเล็ก
เกินเกิน เกิน เกิน เกินเลยเกินเลยเกินเกิน
เป็นไงเอง
เกินเกิน เกินแม่เราพอรู้อยู่แล้วแม่เกิน
ยังไม่ได้เคี้ยวเลยเกิน
เดี๋ยวใครกันแน่วะสาย
เรียกเรียกแม่ เออนั่นแหละ เกินเลยเกิน
เลยเลยเลย
เกินเกิน
โอ้ย เดี๋ยว ถึงฉันจะเพิ่งเลิกกับแฟนมา ฉันก็ไม่ได้มีความต้องการกินกล้วย ไม่ต้องมาป้อน ฉัน ไม่ต้องมาป้อนฉัน แล้วประเด็นคือพีทเนี่ยนะ ต้องบอกว่าเป็นคนที่รักภารกิจในยิ่งชีพมาก
Gift voucher แรก
ล้มไปปุ๊บแม่จับ
50,000 50,000
อ่ะ คือประคอง คือตัวเองล้มอ่ะไม่ได้อะไรเลยนะล้มเสร็จปุ๊บพอแม่บอกปุ๊บอ่ะ ไม่ใช่แม่ ผีหอมได้แต้ม โอ้โหขอดูทีมนะขอโชว์โฉมหน้าทีมผู้ชนะหน่อย ทีมด้านหน้า โอ้โห ซึ่งบอกได้เลยว่าเมื่อวานเราเห็นเขาจับกลุ่มกันแล้วจับสายกันแล้วบอกได้เลยว่าดูเป็นทีมที่อ่อนด้อยมาก
แต่เรื่องคอ
แต่เรื่องคอนี่แบบ เป็นทีมที่อ่อนด้อยมากนะคะ
ได้เท่าไหร่นะ
ต้องบอกค่ะ
ได้เท่าไหร่นะ
อันนี้เป็นทีมที่ทำให้เรานะคะได้เงินรางวัลที่เป็น gift voucher มูลค่า 50,000 บา
โอ
ท
้
มูลค่า 50,000 บาท